ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
นักเรียนที่ ไหว้ครู ก่อนที่จะเรียนหนังสือนั้น จะเป็นนักเรียนที่ สามารถเรียนหนังสือได้ดี นายกรัฐมนตรีทุกคน ท่านจะไปกราบไหว้คุณครู ระลึกถึงครูตลอดเวลา เพราะท่านเป็นคนระลึกถึงครู ท่านจึงเป็นผู้นำของประเทศ เพราะฉะนั้นคนใหญ่คนโตของประเทศ หรือคนที่ ประสบความสำเร็จในชีวิต เขาจะระลึกถึงครูเสมอ นะครับถ้าเราต้องการหรืออยากจะเป็นคนที่มีความสุขมีความสำเร็จในชีวิต เราก็จะต้องระลึกถึงครูเสมอ เพราะ ถ้าเราไม่มีครู เราก็จะอ่านหนังสือไม่ออก เราก็จะไม่มีความรู้ เราไม่สามารถที่จะอยู่กับสังคมได้ ครูจะดุครูจะว่าครูจะสอนครูจะจ้ำจี้จ้ำไช ก็เพราะอยากจะให้เธอเป็นคนดี เธอจะต้องเป็นคนที่มีอนาคตดีแน่นอนครับ สวัสดีครับ